สวัสดีครับผม ทักทายทาง YouTube ด้วยแล้วกันครับ งานแรกหลังจากเอารถเข้าไปทำนะครับ ระบบนะครับ เสียงทำหลังคาทำท้ายบัสแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็คือมีงานก่อนก็ต้องเอารถออกมารับงานก่อนครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านตะเคียนตำบลบัวทองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ สวัสดีเท่าแก่ด้วยครับ
อย่าไปถ่ายใกล้นะ
เฮ้ยให้นี่ให้ให้เขาโชว์แบบลายแบบนี้เลย มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับพี่น้องนะครับ มันยังไม่สวยหรอกนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือเอาออกมารับงานก่อน เนื่องจากเจ้าภาพเขาต้องการนะครับ
ยังยังไม่เสร็จครับแต่ระบบเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับวันนี้
ไป อ่า เดี๋ยวพาไปดูระบบหมุน วันนี้
ครับ
ให้ present ระบบหมุนดีกว่า
โอ้
หมุนไปหมุนมาหมุนเงินไม่ทันแล้วครับ หมุน
วิลมุเลยครับ
หมุนเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะหมุนอะไรบ้างครับ อันนี้จอดเล่นเนาะวันนี้
ครับ
จอดเล่นกี่ชั่วโมง
หมุนหลังเปิดข้างเราเราทำเส้นแรกแล้ว
อืม
ไปรอบนี้จะเป็นหมุนหมุนตู้หน้าครับ
หมุนตู้หน้า
ซับซับหน้า
สับหน้า
ซับหน้าเป็นแบบ cardioid ครับ
หมุนเป็นแบบ cardioid ด้วย
ครับหมุนข้าง
เออ
cardioid น่าจะ ผมว่านะน่าจะยังไม่มีนะ น่าจะคันนี้
ยัง
คันนี้เพิ่งทำคันแรก
เขาส่วนมากเขาจะหมุนแค่แถวเดียว
ครับ
ครับผม ครับ อันนี้งานอะไรเนาะครับนี่
อ๋อก็เซนนุนตา
อ๋อแซนโดนตา
ครับผม
โอ้ บ้านนี้เขาสนุกจังเลยแซนโดนตา
ครับ
ทำไมบ้านผมไม่ไม่มีตังเอารถแห่เหมือนเขาเนาะ
ก็เอาเอาลอยไปนิดนึงก็ได้
เดี๋ยวให้ใส่อ่า
ให้เขามันมานี่นิดนึง
ใส่เท้าช้างก่อน เดี๋ยวต่อไปเท้าช้างก็เป็นไฮดรอลิกนะครับ
ครับ
อย่างนี้ไม่ไหวครับ <laughs> ไฮดรอลิกก็ต้องเป็นไฮดรอลิกอิสระด้วยนะครับผมนะ ซ้ายขวา เวลาลงมันจะได้ปรับอันนี้ได้ ขยับไม้ออกมาอีก เดี๋ยวรอให้น้องมันปรับอันนี้ให้มันได้ก่อน เอาให้มันลอยนิดนึงบ่
เดี๋ยวนะตอนเดี๋ยวพี่กดเองนะมันมันยังระบบมันไม่เหมือนเดิม ก็เปลี่ยนกระบอกใหม่ด้วย
อ๋อให้มันก้ม ให้มันเอียงมาทางนี้ อู้เจ้าภาพเขาทำเสื้อเลยบ่อู้สามัคคีมากเลยนะครับเนี่ยดู อ๋อ ทำเสื้อของหมู่บ้านเลย อู้
ทั้งดินข้างล่าง
อันนี้ไฮดรอลิกก็เปลี่ยนครับ เป็นกระบอกเล็กครับ แต่ก่อนมันจะเป็นกระบอกใหญ่
เร็วก็เร็วเกินถ้าช้าก็ช้าเกิน
ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับมันล่างเหรอ
ไม่ข้างล่างมันมันสุดแล้วมันเป็นที่ตำแหน่งที่เราวางแกน
อ๋อ
ไฮดรอลิก
อ๋อ มันก็เลยได้แค่นี้ความเร็วมัน แต่ข้างบนรู้สึกว่าจะจวดมากเลยนะ
ส่วนต้องต้องปรับลงใหม่ แล้วก็จะแก้ตัวนี้ใหม่ครับ ตัวล่าง
แก้ตัวไหนอีก
มันมันฉีกตอนลงไฮดรอลิก ช่างแกใส่ใส่สวนทางกันอ่ะ อันหนึ่งดันอันหนึ่งดึงอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออ ว่าจะพ้องเครื่องมันรู้เรื่องมันมามันก็ตั้งเลย ตีกันเจ้าโชว์ท่าน
เอา หมุนในนี้ก่อนดีกว่าหมุนตู้ให้เขาดูก่อนดีกว่า ดูการหมุนตู้ครับ มีสลักนะครับ ชื่อ อ่ะ นี่หมุนปืด อ่า
ไม่ล็อก
มันต้องล็อกไหม
ล็อกล็อก
อ่าปึ๊บล็อกไว้
หน้านักโรงเท่ามูมูตำจักรึงหอ โอ้มจักรึงว่าเต็นหอ โทษหน้านายดิเจ๊กแม่ดิ
น้องปึกสั่งบัตรเอา บัตร อ่ะไอ้หมุนตู้ฝั่งโน้นอ่ะ
ฝั่งโน้นเนาะ
มา หมุน อีกแถวครับ มีที่ล็อกนะครับ
อนาคตจะเป็น เป็นเป็นเฟืองขับครับ
เป็นอ๋อ
เดี๋ยวเขาใส่เฟืองไว้ให้แล้ว
ที่ถ้า ปึ๊บ มันก็จะเป็น cardioid ครับ สองแถวซ้อนกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ อันนี้คือเร่งออกมาใช้งานก่อนนะครับผมนะฮะ จริงๆมันยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ระบบเสียงอะคือจูนระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว อยู่แล้วมั้ง ทีนี้ก็หมุนเสียงกลาง เสียงกลางหน้าก็ต้องหมุน ใช้ระบบมือหมุนก่อน จอดเองไม่ติดไอ้นั่นก่อนนะ จอดเองไม่มาติดบีมก่อนนะ อ่าหมุนครับ
อะไรนะพี่แหลม
ไม่ใช่มันต้องหมุนในนี่ก่อนแล้วค่อยหมุนตู้เบสบอ
กดไหม
ได้ไหมเออว่ะพอดีเป๊ะเลย
คำนวณไว้แล้ว
เนี่ย อีกนิดนึง ค่อยล็อก พอ ไอ้ ชึบ เสียงกลางก็หมุน เบสหน้าก็หมุน
อ่อนเนี่ยเดี๋ยว
จอดเองติดไอ้ติดติดนั่นไป ไฟบีมนะติดไฟบีม
วางพื้นนะ
วางไหมวางข้างบนอะไรมันตกแล้ว
มันไม่มี
หมุนหลังที่นี่
ไม่มีที่เกาะ
เอาเหรอเอาถอดออกเหรอ
ตัดโอ
เออ เอาหมุนหลังครับท้ายก็ยังทำไม่เสร็จนะพี่น้องครับ แต่เริ่มมีเข้าโครงความรอแล้ว ชึบ ระนาบเดียวกันนะครับตู้เบียดหน้า เบียดหลัง แต่เสียงกลางหน้าจะ ลึกเข้าไปนิดนึงครับไม่มีปัญหาครับ จูนระบบดึงดีเลย์ให้เท่ากันครับระบบเสียงมันก็จะออกมา เสมอกันอยู่แล้วฮะ ประมาณนี้ครับนะสำหรับ ฤดูการออกพรรษานี้ที่จะได้สัมผัส ระบบเสียงน้ำเสียงของรถแห่แซมซาวครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับถ้าสนใจนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งคันของทีมงานนะครับบองดำนะครับ รถแห่แซมซาวบุรีรัมย์ครับ มีงานมีการก็ลองติดต่อ ไปทำการแสดงดูครับ สัมผัสน้ำเสียงฟังระบบเสียงกันดูก่อนครับ ว่าจะถูกใจกันไหมลองดูครับผมนะ อีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งขั้นนะครับ อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับ เจ้าภาพนะครับ ต้องการรถแห่ก็คันนี้เลยครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ